ครับมาถึงสกู๊ปแรกของเราในวันนี้นะฮะเป็นเอ่อเริ่มต้นด้วยเรื่องราวร้อนๆนะครับซึ่งแฟนๆของพระเอกหนุ่มคนนี้ก็คงยังเป็นห่วงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับหนุ่มพอชสรันนะครับซึ่งประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำเมื่อวานนี้นะครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นยังไงน่าเป็นห่วงแค่ไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อวานนี้มีข่าวชวนตกอกตกใจว่าพระเอกหนุ่มวิกหมอชิตพอสรันเกิดประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คู่ใจคว่ำที่จังหวัดปราจีนบุรีระหว่างขับไปท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนและได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเวชธานีนายจักรศิริลักษณ์พ่อของพระเอกชื่อดังกล่าวว่าตอนนี้ลูกชายอาการปลอดภัยแล้วพูดคุยได้ตามปกติมีเพียงอาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงที่ถูกกระแทกเท่านั้นแพทย์จึงให้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ต่ออีก สองถึงสาม วันเพื่อรอดูอาการและเอ็กซเรย์ร่างกายเพิ่มเติมก่อนจะย้ายไปห้องพักผู้ป่วยธรรมดาต่อไปค่ะส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตนยังไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอย่างไรก็ตามให้รอฟังการแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้อีกที วันนี้รายการ True Insider จะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับดารากันค่ะ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นข่าวคึกโครมใหญ่โต อุบัติเหตุเฉียดตายที่เกิดขึ้นกับดาราสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนพลิกคว่ำบนทางด่วนทำให้ร่างกระเด็นออกจากรถใบหน้าและร่างกายครูดไปกับพื้นจนหวิดเสียโฉมเหตุครั้งนี้สาวแตงโมต้องเก็บตัวพักฟื้นกว่า สอง เดือนก่อนจะออกมาปรากฏตัวต่อสื่อพร้อมกับโชว์บาดแผลที่เกิดขึ้นเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากอาการหลับในก่อนจะหักเลี้ยวกระทันหันเพราะรถเสียหลักข้ามเลนค่ะ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดาราเจ้าบทบาทเออนันต์บุญนาคประสบอุบัติเหตุรถปิกอัพวีโก้ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อในสภาพพังยับเยินเป็นเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสซี่โครงและขาหักเลือดออกในช่องปอดและเลือดออกในสมองเล็กน้อยต้องเข้ารับการรักษาใส่เหล็กดามซึ่งเหตุดังกล่าวเออนันต์ต้องใช้เวลาพักฟื้นและทำกายภาพบำบัดอยู่นานหลายปีกว่าจะพร้อมกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้ตามปกติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นางเอกสาวดาวรุ่งในบทอียาวดีจากละครดังธิดาวานรอย่างเอมมี่อเมเรียจาคอบประสบอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าอย่างรุนแรงทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีอาการเลือดคั่งในสมองร่างกายบอบช้ำเป็นตายเท่ากันต้องใช้เวลาพักเป็นปีนับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของนางเอกสาวคนนี้และเหตุดังกล่าวยังเกิดเป็นกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับระบบการถ่ายทำละครถ่ายไปออกอากาศไปอีกด้วย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักร้องสาวค่าย อาร์ เอส ซี ประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างรุนแรง ระหว่างกำลังข้ามถนนไปไหว้พระพรหมเอราวัณ ใกล้กับสี่แยกปทุมวัน ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีอาการเลือดคั่งในสมอง และกระดูกไหปลาร้าหัก ต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองหลายครั้ง และบำบัดฟื้นฟูร่างกายอยู่นานหลายเดือน ก่อนอาการจะดีขึ้นตามลำดับ สาวซีบอกว่าในระยะ ห้า ปีเจอเหตุการณ์เฉียดตายมาถึง สาม ครั้งค่ะ
นับว่าโชคดีนะครับที่กรณีต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ถึงกับพรากชีวิตของดาราท่านใดไปนะครับยังไงก็ตามนะฮะขอฝากถึงพอส ศรัณย์ด้วยขอให้หายเร็วๆนะครับแล้วก็กลับมาทำงานแสดงให้แฟนๆได้ติดตามชมกันต่อไปครับเดี๋ยวแวะพักสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงกันต่อเราจะเน้นไปที่ออสการ์ครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ